มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์ออนไลน์นี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากสุดท้ายแล้วมีคนทางการเมืองเข้ามาเสนอความคิดเห็นแนวทางในการกำกับดูแลผมกำลังพูดถึงคอนเทนต์การตลาดของแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์แห่งหนึ่งซึ่งมีกระแสกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของการถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่มันหมิ่นเหม่จะผิดหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ฝั่งหนึ่งเชื่ออย่างนั้นอีกฝั่งหนึ่งออกมาคัดค้านหรือนี่มันเข้าข่ายไปเป็นการล้อเลียนด้อยค่าผู้พิการหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วมีข้อกังวลจากนายกรัฐมนตรีออกมา
ใช่ค่ะนายกรัฐมนตรีเองก็มีความไม่สบายใจนะคะหลังมีการโปรโมททำคลิปของการตลาดแพลตฟอร์มออนไลน์แห่งหนึ่งบนโซเชียลมีเดียในมุมของนายกก็ ถ่ายถูกถ่ายทอดมาจากคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับ
ที่บอกว่ามีการนำคอนเทนต์มาเนี่ยจนขึ้นแฮชแท็กบนแพลตฟอร์มดังกล่าวบนโลกออนไลน์เนี่ยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้หารือกับปอทนะคะจะมีการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ปอทไปตรวจสอบการกระทำความผิดแล้วก็เตือนไปนักการตลาดอินฟลูเอนเซอร์และเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ต่างๆนะคะให้ระมัดระวังในการนำเสนอเนื้อหาหรือโปรโมทด้วยการนำรูปลักษณ์บุคคลสถาบันที่คนไทยทั้งประเทศเคารพรักถือเป็นการมิบังควรแล้วก็อยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยไม่อยากให้อย่าทำให้คนไทยทั้งประเทศไม่พอใจเพราะว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์นะคะชื่อเสียงแบรนด์ก็จะสุ่มเสี่ยงในการกระทำความผิดตามกฎหมายค่ะ
อืม ครับ อ่ามาดูที่คุณอรรถวิทย์พอเราพูดถึงเรื่องกฎหมายเนี่ยคุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีแกนนำพรรคกล้าเขาออกมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับเขาแนะนำให้ใช้กฎหมายแบบที่สหภาพยุโรปกำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ค่ะ
Digital Service Act ดี เอส เอ นะครับกฎหมายการให้บริการดิจิทัลสรุปสั้นๆก็อย่างเช่นผู้ให้บริการดิจิทัลต้องมีระบบการตรวจสอบเพื่อยืนยันตัวตนของผู้ขายผู้ให้บริการต้องมีเครื่องมือตรวจสอบและลบข้อมูลไม่เหมาะสมต้องมีวิธีการอธิบายการคำนวณของระบบอิเล็กทรอนิกส์ของแพลตฟอร์มเพื่อแจ้งให้ผู้ใช้ถึงที่มาที่ไปของผลการค้นหาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นข้อเสนอของคุณอรรถวิทย์มานะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวไปฟ้องร้องครับคุณผู้ชมคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยไปพบพนักงานสอบสวนบกปอทครับเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับคุณอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือที่รู้จักกันในชื่อนาราเครปกระเทยนะครับบริษัท Intersect Design Factory จำกัดและบริษัท Lazada ประเทศไทย ข้อกล่าวหาคือคุณศรีสุวรรณกล่าวหาว่าทั้งสามรายนี้ร่วมกันจัดทำสื่อโฆษณาที่เป็นการดูหมิ่นล้อเลียนผู้ป่วยและผู้พิการและมีเจตนาพาดพิงดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนี้พนักงานสอบสวนบกปอทรับคำร้องทุกข์ไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ค่ะ ประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายคนเขาพูดถึงนะคะในโฆษณาตัวที่ออกมาเนี่ยค่ะตัวเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเนื้อหาที่ถ่ายทอดออกมามีลักษณะล้อเลียนคนพิการผู้พิการนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยองค์กรที่เกี่ยวข้องเขามีแถลงการออกมาแล้วแต่ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับดรอรุณีลิ้มมณีค่ะอาจารย์ประจำคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะประธานฝ่ายเด็กเยาวชนสตรีและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะดูเนื้อหาที่ถ่ายทอดออกมาแล้วอาจารย์มีมุมมองอย่างไรก่อนหน้านี้มีแถลงการออกมาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของประเด็นสิทธิมนุษยชนนะคะ
ค่ะ
ถามว่าละเมิดไหม เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแน่นอนค่ะ เพราะว่าขัดกับกฎหมายทั้งในประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ กฎหมายในประเทศไทยเนี่ยก็ที่ชัดเจนเลยก็คือรัฐธรรมนูญนะคะ ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยมีการพูดถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ ไว้ในมาตราสี่ที่ระบุว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับ
สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง จะเห็นนะคะว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นประเด็นแรกเลยนะคะ นั่นหมายความว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ
ครับ
ในส่วนของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย ก็ขัดกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ ซึ่งประเทศไทยเราเป็นรัฐภาคีอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยได้ให้สัตยาบันตั้งแต่พศสองห้าห้าหนึ่งแล้วนะคะ ในอนุสัญญาดังกล่าวก็มีการพูดถึงศักดิ์ศรีของคนพิการไว้ในหลายมาตรา
ค่ะ
เช่น มาตราสิบห้านะคะ <coughs> ที่ว่าด้วยเสรีภาพจากการถูกย่ำยีศักดิ์ศรีนะคะ เนี่ยค่ะจากตัวอย่างกฎหมายเนี่ยที่ยกมาเนี่ยจะเห็นว่าการกระทำที่ลดทอนศักดิ์ศรีลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของบุคคลเป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้ค่ะนะคะไม่ว่าจะล้อเลียนหรืออะไรก็ตามนะคะ
ครับ
ไม่ว่าระดับบุคคลหรือว่าระดับสื่อระดับสาธารณะนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่หลายคนนะคะ ในสังคมไทยยังไม่ตระหนัก ยังคิดว่าเป็นเรื่องที่กระทำได้ มองว่าเป็นเรื่องเล็ก
อืม
จากการติดตามข่าวเราจะได้ยินคำพูดประมาณว่า
อืม
เออแค่นี้เองไม่เห็นมีอะไรนะคะ
ค่ะ
แสดงว่ายังไม่ทราบว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิด ไม่ว่าจะในแง่กฎหมาย หรือบรรทัดฐานของสังคม เรื่องนี้ก็สำคัญสำคัญนะคะ
ค่ะ
ครับ
เรื่องกฎกติกามารยาทเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมีอะค่ะในทุกๆวงการเนาะทั้งการกระทำในระดับปัจเจกและโดยส่วนรวม
อืม
ยิ่งถ้าเป็นอะไรที่ออกสู่สาธารณะนะคะ หรือเป็นการกระทำของบุคคลที่มีอิทธิพลต่อสังคม หรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยค่ะ ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ต้องคำนึงถึงประเด็นเหล่านี้ให้มากค่ะ
อืมอาจารย์ครับเอ่อตอนนี้มันมีแนวความคิดในลักษณะแบบนี้ครับคือมีความพยายามจะเรียนรู้เรื่องของสิทธิต่างๆมากขึ้นแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็เหมือนที่อาจารย์พูดบางคนอาจจะคิดว่าเอ่อมันเป็นเรื่องของโจ๊ก ล้อล้อเล่นหรือว่าทำให้มีลักษณะของการผ่อนคลายตลกขบขันอาจารย์มีคำแนะนำหรือว่ามีวิธีการเรียนรู้ต่างๆจะแนะนำคนที่กำลังรับสารหรือเป็นผู้ผลิตสื่อผลิตสารเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้อยากหาโอกาสฝากเลยนะคะ เพราะว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดนะคะ มาตรฐานสังคมอย่างมากเลยนะคะ อย่างแรกที่ขอฝากก็คือว่า อยากให้ ยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ อันนี้ก็พื้นฐานเลยนะคะ อย่างจรรยาบรรณสื่อเนี่ย แน่นอนว่าคงไม่ต้องมาบอกทีละอย่างว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ หลักจรรยาบรรณเขาก็จะพูดกว้างๆ เช่นว่าเราต้องเคารพสิทธิผู้อื่นอะไรพวกนี้ค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับสามัญสำนึกของแต่ละคนที่จะนำไปใช้อะค่ะ ว่าจะปฏิบัติตามจรรยาบรรณในวิชาชีพของตนเองยังไงนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเป็นการสร้างความตระหนักรู้เชิงประเด็นสังคมนะคะ หลายๆเรื่องที่เรายังไม่คุ้นเคย อย่างเช่นว่ามายาคติที่มีต่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์คนพิการนะคะ ผู้สูงอายุก็โดนเหมือนกันโดนความคิดเหมารวมพวกนี้นะคะ การตีตรา การด้อยค่า การถูกทำให้เป็นอื่น การไม่ยอมรับความหลากหลายนะคะ ถ้าสังคมได้เรียนรู้และตระหนักต่อสิ่งเหล่านี้ โฆษณาลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะผู้ผลิตสื่อเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
ครับ
ในการสร้าง ประเด็นเหล่านี้นะคะ ให้เกิดขึ้นในสังคม เพราะว่าผลงานของคุณทุกชิ้นที่ออกสู่สาธารณะสาธารณะเนี่ยมีผลกระทบต่อสังคมนะคะ ดังนั้นจึงควรให้งานของคุณเนี่ย สร้างผลกระทบที่ดี สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมจะดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ฝากไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างที่คุณนำเสนอหรือแสดงออกมาเนี่ย มันเป็นการนำเสนอต่อสาธารณะ ชื่อเสียงและผลตอบแทนที่คุณได้มา มันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ โดยเฉพาะการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน เพราะว่ากลุ่มคนที่เสพสื่อจากอินฟลูเอนเซอร์หรือสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการกระทำทุกอย่างเนี่ยค่ะมีผลมีผลต่อเยาวชนแน่นอนค่ะ
อืม
ก็ขอฝากค่ะ
อาจารย์ค่ะประเด็นนี้มันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างของสังคมไทยอาจารย์มองว่ามันสะท้อนพัฒนาการของสังคมอย่างไรบ้างคะต่อมุมมองของคนพิการนะคะ
อืม
อ๋อค่ะ เท่าที่ดูจากกระแสวิจารณ์จากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ย กลุ่มที่เห็นด้วยกับองค์กรคนพิการ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะคะ
ค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มด่าทอ กลุ่มสุดท้ายคงขอผ่านก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่าคงต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ สำหรับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย เชื่อว่าเป็นเพราะยังขาดการตระหนักรู้อย่างที่ได้เรียนไปในเบื้องต้นนะคะ
อืม
ด้วยความไม่รู้ก็เลยเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาสามารถทำได้นะคะ
ครับ
อาจจะเคยเห็นแบบอย่างที่ไม่ดี เช่นตลกที่ล้อเลียนคนพิการล้อเลียนรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดภาพจำแล้วก็เห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ ดังนั้นการสร้างความตระหนักรู้จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งค่ะ เราต้องให้ข้อมูลกับสังคมนะคะ เราต้อง ทำความเข้าใจกับสังคมนะคะให้มีทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับคนพิการ ส่วนกลุ่มที่เห็นด้วยและร่วมรณรงค์กับเราเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
คนกลุ่มนี้แหละที่ทำให้เรารู้ว่าสังคมไทยยังมีความหวังยังไปต่อได้นะคะซึ่งจริงๆคนกลุ่มนี้มีมากสุดนะคะเพียงแต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องราวของเขาเพราะว่าเขาจะไม่เป็นข่าวนะคะไม่มีประเด็นอะไรให้เป็นข่าวเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวของเขาเห็นแต่เรื่องราวของคนที่มีประเด็นขึ้นมานะคะจริงๆแล้วคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นมีอยู่เยอะนะคะจะเห็น
อืม ครับ ครับ
บ่อยๆอย่างเวลาที่มีคนมาจอดที่จอดรถคนพิการเนี่ยก็จะมีคนที่ไม่นิ่งดูดาย
ค่ะ
จะมาบอกมาเตือนหรือว่าถ่ายรูปส่งมาให้เราดูอย่างเงี้ยก็มีนะคะหรือโพสต์ Facebook อย่างเงี้ยค่ะมีค่ะก็มีอยู่เยอะ
อ๋อ ก็เป็นเรื่องของความตื่นตัวนะครับ เอาละครับ วันนี้รบกวนอาจารย์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ใช่
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะว่าสิทธิคนพิการเนี่ยมันก็มีที่หลายๆคนที่อาจารย์สะท้อนให้เห็นแล้วว่ามันมีมุมมองหลายคนจากประเด็นนี้มา
ครับ ครับ เอาละครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมคุณดาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ